สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ วันนี้มีเมนูนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือน้ำพริกกะปิที่เราตำไว้กินเมื่อวานนะคะ เหลือวันนี้ก็เลยมีเมนูข้าวผัดคลุกน้ำพริกกะปิมาฝากเพื่อนๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำพริกกะปิที่เราได้รับประทานเหลือไว้นะคะตำแล้วก็เหลือไว้ วันนี้ก็เลยเอามาทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกกะปิมาฝากเพื่อนๆ หรือถ้าใครไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อมารับประทานแล้วเหลือ ก็สามารถที่จะมาทำเป็นเมนูนี้ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะมาทอดเป็นปลาทูนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปลาทูนะคะ ไม่ใช้ปลาทูก็ได้นะคะ เครื่องเคียง ใช้เป็นหมูหวาน เป็นไก่หวาน หรือว่าใช้เป็นไข่เจียว ไข่ทอดก็ได้ค่ะ หรือว่าไข่ดาวได้หมดนะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาทอดปลาทูกันค่ะ ปลาทูนะคะจะเลือกขนาดไหนก็ได้ ขนาดเล็กขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะทอดปลาทูให้สุกก่อนค่ะทอดปลาทูเสร็จแล้วแล้วก็สุกกรอบแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในจานไว้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมเป็นข้าวสวยค่ะ ก็ใส่ในแก้วไว้เลยนะคะ ว่าเราจะรับประทานเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ไป จากนั้นเดี๋ยวเรามาเอาน้ำพริกคลุกกับข้าวก่อนค่ะ เราจะนำน้ำพริกกะปิคลุกกับข้าวก่อนที่จะไปผัดนะคะ เพื่อความง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นซอสปรุงรส ใส่ซอสหอยลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าไม่มีถุงมือนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นใช้ทัพพีหรือว่าใช้ช้อนค่อยๆคลุกเอาค่ะ เมื่อคลุกเสร็จแล้วเราจะนำมาผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อย น้ำมันเริ่มร้อน เราใส่ข้าวที่คลุกกับน้ำพริกกะปิลงไปผัดค่ะ ผัดก็ผัดไม่นานนะคะ สักแป๊บหนึ่ง ผัดให้พอข้าวส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นข้าวธรรมดาก็ได้ ข้าวหอมมะลิก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ข้าวทั่วไปอะค่ะ แล้ววันนี้เราจะทำแค่ถ้วยเดียวนะคะ ก็ตักข้าวมาแค่ถ้วยหนึ่งเท่านั้น เมื่อเราผัดเรียบร้อยคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำข้าวใส่ลงไปในถ้วยเดิมนะคะ แม่พิมพ์เมื่อกี้ค่ะ มาจัดเรียงปลาทูก่อน ส่วนผักนะคะจะใช้เป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบ นำข้าวที่ผัดคลุกกับน้ำพริกกะปิ ใส่ลงไปในถ้วยจากนั้นแล้วก็คว่ำค่ะ เพื่อความน่ารับประทานและความสวยงามนะคะ ตรงนี้จะนำไปขายก็ได้นะคะ วันนี้ก็มีสตอมีมะเขือมีแตงกวา ก็ดึงถ้วยขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ และถ้ามีไข่เค็มค่ะ ก็เพิ่มไข่เค็มด้วยก็ได้ค่ะ สักฟองหนึ่งก็ตัดเป็นสี่ชิ้นเรียงให้สวยงามค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำพริกกะปิเหลืออยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ซ้ำซากจำเจในการทานน้ำพริก ก็เมนูนี้ค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลย ยังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ